ก่อนจะ mint งาน NFT ของเราขึ้น OpenSea เราจะต้องอัปโหลดไฟล์ทั้งหมดขึ้นไปยัง IPFS ซึ่ง IPFS ก็คือ Interplanetary File System เป็นโปรโตคอลและเครือข่ายแบบ peer-to-peer สำหรับจัดเก็บและแบ่งปันข้อมูลในระบบไฟล์แบบกระจาย และหลังจากที่เราเอาไฟล์ไปวางไว้ที่ IPFS แล้ว เราก็จะทำการ deploy smart contract เพื่อทำการ mint ขึ้นไปยัง OpenSea แล้วก็จึงจะสามารถ list ราคางานได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอพาเพื่อนๆมาดูไฟล์ metadata ก่อนนะครับ ไฟล์ metadata นี้จะต้องตรงกับหลักที่ OpenSea กำหนดไว้ โดยที่มีชื่อ name description image image U R L หรือจะมีค่า attribute ต่างๆ ต่อไปก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ไฟล์นี้มี attribute ต่างๆ นะครับ เราสามารถดูมาตรฐานของ metadata ที่กำหนดโดย OpenSea ได้จากเว็บไซต์นะครับ เข้ามาดูที่ metadata standard U R L คือ docs dot opensea dot io metadata standard สำหรับ E R C เจ็ดสองหนึ่ง หรือ E R C หนึ่งหนึ่งห้าห้า N F T S นะครับ โดยเขากำหนดว่าให้ implement token U R I ตามโค้ดนี้เลยครับ ซึ่งเราจะต้องมี token I D ซึ่งผูกอยู่กับ U R I ของ token I D นั้นๆ U R I นั้นจะเป็นไฟล์ metadata นั่นเอง นี่ครับ เป็นการกำหนดว่า smart contract จะต้องลิงก์กับไฟล์ metadata ซึ่งกำหนดโดย U R I และให้ตรงกับ token I D นั้นๆ และชื่อต่างๆ ก็จะไปกำหนดอยู่บนหน้า OpenSea ยกตัวอย่างเช่น ชื่อ name description หรือ attribute ต่างๆ ตัวอย่างของ Master Monkey นะครับ ชื่อ name ก็คือ Master Monkey description ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะถูกกำหนดอยู่ในไฟล์ metadata name ตรงนี้นะครับ description ส่วน image ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น thumbnail ในหน้าแสดงผลอันแรกนะครับ ซึ่งก็เป็นไฟล์ GIF สำหรับเอาไว้กดเข้าไปดูนะครับ โดยที่ผมใส่ไฟล์ไว้ในนี้ อันนี้นะครับ profile dot gif ก็จะเป็นภาพ thumbnail นะครับ ต่อไปนะครับเป็น attribute animate U R L ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นตัวเชื่อมโยงให้ render canvas หรือ render ภาพอยู่ที่ไฟล์ index dot H T M L นะครับ ซึ่งก็จะแสดงผลในหน้าที่ทำการ loading แล้วก็จะโหลด index dot H T M L ขึ้นมา metadata structure จะมี description external U R L image name แล้วก็ attribute ตัวนี้จะเป็น example นะครับ ถ้าเป็น interactive NFT เราจะใช้ animation U R L ตัวนี้นะครับสำหรับการเข้าถึงภาพใน Canvas ซึ่ง support H T M L page เขาอนุญาตให้เราสร้าง interactive NFT ได้นะครับ โดยใช้ JavaScript Canvas WebGL หรืออื่นๆได้ที่เป็น script หรือเราจะสามารถใส่ YouTube U R L ก็ได้นะครับ ในส่วนของ attribute จะประกอบไปด้วย trait type แล้วก็ value ยกตัวอย่างเช่น ในไฟล์ของเราจะมีลูกตา ปาก หรือ background หรือหมายเลขต่างๆนะครับ แล้วแต่เราจะออกแบบได้เลย ซึ่งการออกแบบ attribute นี้จะตรงกับการออกแบบใน roadmap ขั้นแรกของการทำ NFT นะครับ โอเค เรามาดูวิธีการอัปโหลดขึ้น IPFS กันเลย เราจะเข้าไปที่เว็บ Pinata นะครับ ที่เว็บนี้เราจะต้องสมัครสมาชิกซะก่อน เราจะถึงทำการอัปโหลดได้ เริ่มจากเราอัปโหลดโฟลเดอร์ที่เราจะเอาขึ้นนะครับ select เข้าไป ให้เรามาเลือกไฟล์ทั้งหมดที่เราจะเอาขึ้น ในที่นี้ก็คือโฟลเดอร์ Master Monkey นะครับ กดคำว่า Upload แต่ว่าเนื่องจากผมอัปโหลดไปแล้ว ผมจะ cancel นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วผมกำหนดให้มีชื่อว่า Master Monkey Data นะครับ เราสามารถเข้าไปดูไฟล์ได้นะครับ ส่วนสำคัญก็คือให้เรา copy ตัว ซี ไอ ดี นะครับ เมื่อเรา copy เสร็จแล้วให้เรานำไปวางไว้ที่ในไฟล์ metadata ของเรา ซึ่งก็จะเป็นนามสกุล .json นะครับ ให้เราวางไว้ที่ตรง สอง ที่นะครับ คือตรง image แล้วก็ตรง animation ยู อาร์ แอล เพื่อนๆอย่าลืมคำว่า ipfs colon slash slash นะครับ ส่วน animation ยู อาร์ แอล ก็ต้องไม่ลืมคำว่า https colon slash slash ipfs io slash ipfs ด้วยนะครับ และตรงนี้ก็คือ index dot html ซึ่งชื่อมันจะตรงกับไฟล์ที่เราจะนำขึ้นนะครับ และเมื่อเราแก้ไขไฟล์ JSON เสร็จแล้ว ให้เรานำ metadata ตัวนี้เนี่ยอัปโหลดขึ้นไปนะครับ กด upload folder select ให้เรามาเลือกโฟลเดอร์ metadata ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างในก็จะประกอบไปด้วยไฟล์ JSON ที่เราได้ทำการใส่ค่า ซี ไอ ดี ลงไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลด ซึ่งผมจะ cancel ไปนะครับ เนื่องจากผมอัปโหลดไปแล้ว เราก็จะได้ Master Monkey Metadata ขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้งสองโฟลเดอร์นี้เราจะนำไปใช้ในตอนที่เอาขึ้นบน OpenSea โดยการ deploy Smart Contract ของเรานั่นเอง ซึ่งในคลิปหน้าผมจะมาทำการ deploy Smart Contract ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ